หวินเซิง
นี่คือห้องที่เสี่ยวเหยียนถูกทำร้ายก่อนหน้านี้ นายเป็นคนโทรมาเหรอ
เธอคือลู่โยรันเหรอ
ใช่เบาะแสล่ะให้ฉันแล้วจะตอบแทนอย่างดี
รีบร้อนทำไม นั่งลงค่อยๆคุยกัน
นายปิดประตูทำไม
<laughs> เรื่องต่อจากนี้ผมอาจจะต้องการพื้นที่ส่วนตัวสักหน่อย
เบาะแสอยู่ที่ไหน
ถ้าเธอทำให้เราพอใจก็จะให้เบาะแสกับเธอ
ปล่อยฉันนะ ปล่อยฉัน ปล่อยฉันนะ ปล่อยฉัน
พอเราเล่นด้วยเสร็จก็จะปล่อย
จะทำอะไรนะ ปล่อยนะ
โปรดติดตามตอนต่อไป
ลู่โยรัน เธอกล้าแอบพลอดรักกับคนอื่น ในห้องที่เสี่ยวเยียนถูกทำร้ายในวันครบรอบวันตายเขาเหรอ
ไม่ใช่นะไม่ใช่อย่างที่คุณเห็น
พี่เจ๋อยวนนี่มีเรื่องเข้าใจผิดกันหรือเปล่า ถึงพี่เขาจะให้คนมาฆ่าพี่เสี่ยวเหยียนแต่เขาคงไม่เลินเล่อแบบนี้หรอก
เธอไม่ต้องมาเสแสร้งหรอกฉันไม่ได้ทำเรื่องแบบนี้มาตั้งแต่แรก
ลู่โยรัน ฉันคิดไม่ถึงว่าเธอจะอยากขนาดนี้ ออกมาหาผู้ชายเลย
นั่นสิคะพี่ พี่ไม่กลัววิญญาณพี่เสี่ยวเหยียนที่อยู่บนสวรรค์มาหาพี่เหรอ
เป็นเขาเขาบอกว่ามีเบาะแสฉันก็เลยมาที่นี่
ยังจะมาล้อเล่นอะไรอีกเสี่ยวเหยียนถูกเธอฆ่าตายแล้ว ยังจะใช้เขาเป็นโล่กำบังอีกเหรอ
พี่คะ เป็นคนต้องสำนึกผิดบ้างนะ
ไม่เชื่อก็ถามเขาดูสิ
เบาะแสอะไร ผมไม่รู้จักเขาเลยนะแค่ดื่มเหล้าแก้วเดียวเขาก็จะลากผมเข้าไปให้ได้เลยบอกว่าวันนี้อารมณ์ดีเราเพิ่งเข้ามาเองนะ
ไม่ใช่นะ
ลู่โยรันดูท่าเธอจะไม่สำนึกเลยสินะยังกล้าไปรบกวนความสงบของเขาที่นี่อีกหัวใจเธอมันไร้ความรู้สึกเหรอดูท่าติดคุกมาสามปีคงไม่ได้ทำให้ความจำดีขึ้นครั้งนี้ฉันจะไม่ปล่อยเธอไปอีกแน่
โปรดติดตามตอนต่อไปไป
เจ๋อยวนเขาโกหกฉันไม่เคยทำเรื่องแบบนั้น
ลู่โยรัน อยากได้ผู้ชายไม่ใช่เหรอ วันนี้ฉันจะช่วยเธอเอง วันนี้พวกนายสามคนดูแลเธอให้ดีๆล่ะไม่ต้องปราณีไม่อย่างนั้นพวกนายจะไม่มีใครรอดไปได้
อ๋อครับครับ
จางเขา ติดตั้งกล้องเพิ่มเติม ถ่ายทุกอย่างไว้ให้ฉัน ความเจ็บปวดที่เสี่ยวเหยียนเคยได้รับฉันจะให้เธอได้ลิ้มลองตั้งแต่ต้นจนจบ
เจ๋อยวนอย่านะฉันขอร้องอย่านะ
ลู่โยรันนี่คือสิ่งที่เธอควรได้รับ เพลิดเพลินกับมันซะเถอะ
เซี่ยเจ๋อยวน ฉันสาบาน ฉันไม่เคยทำเรื่องแบบนั้น ถ้าหากคุณจะให้พวกเขาย่ำยีฉันให้ได้ จากนั้นฉันจะฆ่าตัวตาย ฉันรู้ว่าคุณไม่สนใจความเป็นความตายของฉัน
หรือว่าฉันจะเข้าใจเธอผิดไปจริงๆ
พี่เจ๋อยวน ปล่อยพี่เขาไปเถอะ พี่เสี่ยวเหยียนถูกขืนใจในห้องนี้จนตาย จะให้เกิดโศกนาฏกรรมอีกครั้งไม่ได้
ลู่โยรัน ความเป็นความตายของเธอเกี่ยวอะไรกับฉัน คนอย่างเธอนะ ไม่ได้คู่ควรให้ฉันจดจำสักนิด
พี่เจ๋อยวน ปล่อยพี่เขาไปเถอะ เขาไม่ได้ตั้งใจนะ
เข้ามา พาคุณดูลู่ออกไปส่ง
ลู่โยหลันสู้กับฉันเหรอ
โปรดติดตามตอนต่อไป
ลู่โยรัน ฉันจะส่งวิดีโอที่ถ่ายไว้ให้เธอ ดูสิว่าตัวเองเหลวแหลกแค่ไหน พวกนายสามคน เริ่มได้เลย
อย่านะ อย่านะ ปล่อยฉัน เราไม่มีความแค้นต่อกัน ฉันขอร้องปล่อยฉันไปเถอะ
พวกเราก็ทำตามคำสั่ง เราจะอ่อนโยนกับเธอนะ
พวกนายไม่กลัวผลกรรมเหรอ
กรรมเหรอ พวกนายสองคนกลัวผลกรรมไหม
กำอะไรเล่าลูกพี่ ลูกพี่ก่อนเลย
<laughs> คนสวยเรามาแล้ว
พวกสารเลว
เฮ้ย พูดดีๆไม่ชอบต้องให้ใช้กำลัง คุณชายเสี่ยบอกให้เธอเพลิดเพลิน พวกนายกดเธอไว้
ได้เลยฮะ
เห็นแล้วใช่ไหม ประธานเสี่ยให้เราดูแลเธอให้ดี ตอนนี้เธอไม่มีบ้านให้กลับแล้ว ทำผิดต่อประธานเสี่ยใครก็ช่วยเธอไม่ได้ <laughs> ถอดออก
ปล่อยฉันนะไอ้พวกชั่ว ปล่อยนะ
ปล่อยเหรอ ปล่อยให้เธอทำเองใช่ไหม
ช่วยด้วย ช่วยด้วยใครก็ได้เจอยวน ชาติหน้า หวังว่าจะไม่ได้เจอคุณอีก
โปรดติดตามตอนต่อไป ใครนะ่ะมาทำลายเรื่องดีๆของฉันอีกแล้ว ประธานเสี่ยขอโทษครับ
จางทอง พาตัวออกไปซะ
เข้ามาประธานเสี่ยผมผิดไปแล้วไว้ชีวิตผมเถอะประธานเสี่ยประธานเสี่ยปล่อยผมไปเถอะ
ลู่โยรัน ฉันดูถูกเธอเกินไปจริงๆ ตอนนี้ยอมขายตัวเพื่อเงินด้วย
สามปีแล้ว เมื่อไหร่คนจะปล่อยฉันไปสักทีล่ะ
หืมแซงน้อยใจอะไร ฉันว่าที่เธอติดคุกมาสามปี เธอคงเคยทำมันมาหมดแล้ว จะมาแซงถือตัวอะไรตอนนี้
คุณมีสิทธิ์อะไรมาว่าฉัน ที่ฉันมีวันนี้ ก็เป็นเพราะคุณทั้งนั้นล่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป
มีเรื่องอะไร
คุณหนู ทางนั้นแจ้งมาว่ายังมีคนตามลู่โยหลันอยู่ เหมือนว่าคุณนายจะส่งมา
โอ้ ดูว่าที่แม่สามีฉันสิ มีเป้าหมายเดียวกับฉันเลย งั้นไม่ว่ายังไงฉันก็ต้องช่วยเขาสักหน่อย
เข้าใจแล้วครับ
อย่าให้มือเราต้องแปดเปื้อน สร้างโอกาสในการลงมือให้เขา ฉันต้องการแก้ปัญหาทั้งหมดให้เสร็จก่อนงานมั่น ตอนนี้ฉันอยากได้นักร้องประจำ เธอมีบ้างไหม ฮะ
สวัสดีค่ะ พวกคุณหานักร้องประจำอยู่เหรอคะ ฉันพอได้ไหมคะ
ได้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 ตามฉันมา
โปรดติดตามตอนต่อไป
เข้ามา นี่คือแนวคิดดีไซน์ขั้นสุดท้ายของสินค้าเราเชิญดูครับ โอเค วางไว้ตรงนั้นแหละ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน
เผยซื่อหยวน ประธานเผยซื่อ
ฟู่หยาง ดีไซเนอร์สินค้านี้ชื่ออะไร สินค้าตัวนี้คือดีไซเนอร์ที่เราคัดเลือก ผ่านการออดิชั่นออนไลน์ ถึงเธอจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่ แต่การออกแบบของเธอนั้น สอดคล้องกับแนวคิดของสินค้าเราครับ ไม่ค่อยดังเท่าไหร่งั้นเหรอ ฟู่หยาง นายไปสืบข่าวข่าวตระกูลลู่ของเมืองเหยียนในประเทศให้ฉันหน่อย เน้นสืบเรื่อง ลู่โยหลันคนนี้หน่อย ครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่งานแต่งของฉันกับโยรันยินดีด้วยครับ
내 겐 그 림 같았 던 그대와 기억 아주 오래 기다렸던 선물 같은 하루
พ่อ
긴 시 간 을 건 너 서
ผมตกลงที่จะเน้นเป้าหมายของกลุ่มไปที่ตลาดต่างประเทศ ผมจะตามไปด้วย
내 게 닿을게
ลู่โยรัน
내 마음 에
ขอให้คุณมีความสุข
첫 눈이 된 그대.
โยรัน นี่คุณหรือเปล่า
โยหลันเท่าแก่หลิวให้เธอไปดื่มกับเขาสักหน่อยอะ
ฮะ ฉันเคยบอกคุณแล้วไม่ใช่เหรอว่าฉันไม่ดื่ม
เท่าแก่หลิวเป็นลูกค้ารายใหญ่ของเรา แค่ดื่มเหล้าสองแก้วไม่มีอะไรเสียหายสักหน่อย คิดว่าตัวเองแน่มากสินะ กล้าหักหน้าทุกคน
ฉันชอบเธอเพราะไว้หน้าเธอ เธอยังกล้าเล่นตัวกับฉันอีกเหรอ วันนี้ฉันไม่ใช่แค่จะให้เธอดื่มกับฉัน ฉันจะให้เธอนอนกับฉันด้วย
ปล่อยนะ
ประประประธานประธานเสี่ย โปรดติดตามตอนต่อไป ประประธานเสี่ย
ผมไม่รู้เลยว่า ในเมืองเยี่ยนมีคนแซ่หลิวตั้งแต่เมื่อไหร่ก็เลย รีบมาทักทายสักหน่อย
ประธานเสี่ยเออเออ ไม่ใช่นะไม่ใช่นะเข้าใจผิดทั้งนั้นอ่ะผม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 ไม่กล้าหรอก ผมผมจะกล้าอวดดีต่อหน้าคุณได้ยังไง
เท่าแก่หลิวเมื่อกี้คุณไม่ได้มีทัศนคติแบบนี้นะ
ผมผิดไปแล้วผมผิดไปแล้ว
อย่าให้ผมเห็นหน้าคุณอีกออกไป ออกมาขายตัวแล้วนี่ไม่ต้องแซงถือตัวแล้วเหรอน่ารังเกียจ
ประธานเซี่ยโปรเจกต์ที่ร่วมมือกับกู้ซื่อตอนนี้เราก้าวหน้าอย่างราบรื่นมากต่อไปเราเตรียมจะ
จางเทานายไปตรวจสอบคนแซ่หลิวนั่นทีฉันต้องการให้มันใส่หัวไปจากเมืองเยี่ยน
ได้ครับประธานเซี่ย
จอดรถ
โปรดติดตามตอนต่อไป
เชิญครับ โยรัน ผมกลับมาแล้ว
ลู่โยรัน ผู้หญิงที่สมควรตายยั่วยุอารมณ์ฉันได้ง่ายดายตลอด ตั้งสติหน่อยเสี่ยเจ๋อยวน เธอฆ่าน้องสาวนาย ได้เวลาตัดขาดแล้ว จางเทา พาหวังหยงไปที่ห้อง
ประธานเซี่ยพาคนมาแล้วครับ ประธานเซี่ยไว้ชีวิตด้วยผมผิดไปแล้วผมผิดไปแล้วผมผิดไปแล้วคุณปล่อยผมไปเถอะ
นายชอบลู่โยรันเหรอ
ไม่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 ผมไม่ชอบครับเออเรารู้จักกันที่บาร์นั่นเฉยๆเป็นเธอใช่เธอนั่นแหละเธอจะตอแยผมให้ได้ประธานเซี่ยผมไม่รู้จริงๆว่าคุณหนูลู่เป็นคนของคุณไม่งั้นต่อให้คุณมอบความกล้าให้ผมผมก็ไม่กล้าหรอก
ฉันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเธอ เธอฆ่าน้องสาวฉัน ฉันเลยคิดจะทำเรื่องดีๆ ทำให้พวกนายสมหวัง
ประธานเซี่ยคุณไม่ต้องห่วงผมจะทำให้คุณพอใจแน่นอน
เดี๋ยวพาเธอไปที่ห้องสี่ศูนย์ห้า ต้องทำยังไง
ผมผมเข้าใจผมเข้าใจ ผมผมผมจะไปเดี๋ยวนี้ผมจะไปเดี๋ยวนี้เลย
ประธานเผยถึงแล้วครับ ผู้หยางนายไม่ต้องตามมาช่วยจัดการเรื่องที่เกี่ยวข้องหลังจากที่ฉันกลับประเทศทีครับ
ฮะ
โปรดติดตามตอนต่อไป อืมตื่นเร็วขนาดนี้เลยเหรอ
อะไรนะ
ก็ดี แบบนี้น่าสนใจกว่า
อย่านะ ปล่อยฉันนะ ปล่อยฉันนะ ปล่อยนะ ปล่อยนะ
เฮ้ย อย่าอวดดีให้มากนะ การที่ฉันถูกใจเธอเป็นเกียรติของเธอนะ
ขอร้องปล่อยฉันเถอะนายต้องการอะไรฉันจะให้เงินนาย
ฉันไม่อยากได้เงิน วันนี้ฉันอยากได้แค่เธอ
ทุกอย่างนี่ เป็นสิ่งที่ลู่โยรันสมควรได้รับไม่ใช่เหรอเฮ้ย
โปรดติดตามตอนต่อไป
ลู่โยหลันนั่น ปกติก็ดูสง่าผ่าเผย คิดไม่ถึงว่าจะเป็นแบบนี้
มีอะไรงั้นเหรอ
ฉันน่ะ เมื่อกี้เห็นเขาถูกผู้ชายอุ้มไปที่ห้อง สี่ศูนย์ห้า แล้ว
จริงเหรอ เป็นพวกเศรษฐีสินะ
โยรัน
ใส่หัวไป ไม่เห็นว่าฉันทำอะไรอยู่ เออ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 
โยรันเป็นยังไงบ้าง
ช่วยด้วย
ผมจะพาคุณออกไป
ประธานเสี่ย ผมทำตามที่คุณสั่งนะประธานเสี่ย เขาทำผมเสียเรื่อง
หุบปาก จางเทา พาเขาออกไป
ครับ พาไป เดี๋ยวเดี๋ยวประธานเสี่ยเออ โปรดติดตามตอนต่อไป
นี่นายกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่
คุณทำกับโยรันแบบนี้เหรอ
นี่มันเรื่องของเรา นายไม่ต้องเข้ามายุ่ง
มันเป็นอดีตไปแล้ว เสี่ยเจ๋อยวน ผมจะบอกให้นะ ตอนนี้คู่หมั้นของคุณคือลู่ชินชิน พึงสังวรด้วย
นี่นาย
พอได้แล้วเสียเจ๋อยวน
โยรัน
ขังฉันไว้ในคุกตั้งสามปียังไม่พออีกเหรอ คุณจะทรมานฉันไปจนถึงเมื่อไหร่กัน
ไม่พอหรอก จะบอกให้นะลู่โยรัน สิ่งที่เธอติดค้างฉัน ติดค้างตระกูลเสี่ย ชาตินี้ก็ชดใช้ไม่หมด
ฉันบอกแล้วว่าไม่ได้ฆ่าเหยียนเหยียน ทำไมคุณถึงไม่ยอมเชื่ออะไรฉันเลยล่ะ
เธอมีสิทธิ์อะไรมาพูดถึงเขา
สื่อหยวนพาฉันไปที
蓝色一望无际，我的美在哪里？